แล้วก่อนเหรอ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำอะไรคะ
ทำ
EM ball
EM ball
EM ball ส่วนผสมมีอะไรบ้างคะ
มีดินเหนียว
มีลำ
มีลำ
กรัม
มีไข่
แล้วก็
EM
EM
มีเอ็ม
แล้วก็บางสูตรบอกว่าใช้แกลบ แต่สูตรนี้ไม่มีแกลบก็เลย
ใช้ฟาง
adapt ใช้ฟางแทนเอามาหั่นเป็น เพราะเดาเอาว่ามันเป็น มันมันทำให้ให้โปร่งเฉยๆก็เลยก็เลยคิดว่าฟางก็น่าจะช่วยได้
และ EM ball เอาไปทำอะไรคะ ประโยชน์ของมัน
เอาไปบำบัดน้ำเสีย
อ๋อ ที่ว่าวันนั้นเราถ่ายคลิปไล่เจ็ดน้ำเราเริ่มเสียใช่ไหมคะ
ในบ่อน้ำ ใช่เลยครับ
โอ้ยคุณป้าของไร่หาค้นเจอวิธีค่ะ แล้วคนนี้ใครคะเสื้อแดงคะทำอะไรอยู่คะ
Hello my name is
เล่นดิน
เป็นเด็กฝึกงาน จากเอกบุรพา
ค่ะ ตรงนี้เป็นขั้นตอนทำอะไรคะ
ส่วนผสมของการทำลูกบอล EM ครับ เราก็จะใช้ส่วนผสมที่ได้ ระหว่างเรื่องลำแล้วก็ดินเหนียว แล้วเราก็ใส่แกลบเข้าไปเพื่อให้ดินมันโปร่ง
แต่เราไม่มีแกบนี่คะ
ในกรณีนี้เราเราจะลองใช้ฟางหั่นสับละเอียดนะครับมามาใช้ทำแทนแกลบจุดประสงค์ก็กะว่าให้มันโปร่งเหมือนกัน
อืม แล้วเราต้องคลุกขนาดไหนคะป้าพรต้องคลุกขนาดไหนคะ
ให้มันเข้ากัน แล้วก็ใส่ EM
โอเค
อันนี้
อ่า ตอนนี้เป็นขั้นตอนเท EM นะคะ ไม่ต้องผสมน้ำเหรอคะ
ไม่ค่ะ
แบบเจ้มจน เจ้มจน
เจ้มจนนัวนัวๆค่ะ
นัวๆโอ้ตายแล้วมีกะปิ มีชูรสพอดีเลยน้ำพริกพี่พอที่
อ๋อให้กลิ่น
ตอนตอนผสมแล้วคนกันมันหอมเหมือนนี่นะ เหรอฮะ อืม
กลิ่นมาแล้วค่ะ นัวนัวค่ะ เจ้สู้ค่ะ สู้ๆค่ะเจ้เดบิต
สู้กินก่อน
ทำงานให้คุ้มค่าขนมนะคะป๊าป๊าบอก
มาดาม มาดามฟิน
โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อมาทำอะไรคะป้าพร จากคลุกเสร็จ
ปั้นเป็นลูกลูกแล้วก็เอาไปตากแดดสักสามวันค่ะ แล้วค่อยใช้งาน เอาไปยุนใส่ในบ่อน้ำเสียน้ำเสียสระที่น้ำเสียค่ะ
ต้องปั้นแน่นแค่ไหนคะนี่
ต้องแน่นค่ะ ไม่แน่น ไม่งั้นมันจะแตกง่าย
อื มไหนพี่เดบิตปั้นซิ
เจ๊ลองดู เจ๊ปั้นสวยอยู่นะก้มดิกอยู่
แต่หนูว่ามันไม่ค่อยแน่น
เอาให้แน่นสิคะ
เนี่ย ต้องกดแบบเนี้ย บีบก่อน บีบ บีบแล้วค่อยปั้นให้มันกลม
อืม
เนี่ย เห็นไหมนี่
โอเค แล้วก็ต้องผึ่งอย่างนี้ไว้สามวัน
สามวัน ตากแดด
พอครบสามวันแล้วทำไงคะ โยนลงสระได้เลยอะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมเราโยนแบบเปียกๆไม่ได้
นี้ค่อยบำบัดทีละนิดทีละหน่อย
อ๋อ
ถ้าเป็นน้ำมันจะลอยอยู่ข้างบนค่ะ มันไม่ได้ลงไปข้างล่างค่ะต้องใช้แบบลูกบอลืค่ะ
อ ม โอเคค่ะ ก็เป็นการทำ EM ball นะคะ เอาไว้บำบัดน้ำเสียในไร่เราค่ะ หลังจากน้ำท่วมค่ะ เดี๋ยวรอดูติดตามผลนะคะ เดี๋ยววันที่ใช้งานแล้วจะถ่ายทำคลิปอีกค่ะ
เวลาเราใช้เราใช้กี่ลูก
วันนี้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะ
สิบลูกต่อบ่อ
EM ball เมื่อแห้งแล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะ ที่เราทำเอาไว้ เดี๋ยวเราจะโยนลงบ่อเพื่อบำบัดน้ำเสียนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้น้องเดบิตกับน้องโบนัสโยน EM ball ลงไปในบ่อนะคะ เพื่อเป็นการบำบัดน้ำค่ะ เราจะโยนรอบละเจ็ดลูกนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งสัปดาห์เดี๋ยวรอดูผลค่ะ โยนหมดเลยค่ะเจ็ดลูกเลยค่ะ โอ้โอ้ตุ้มตุ้มตุ้มค่ะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวมารอดูผลอีกหนึ่งอาทิตย์นะคะ